ก่อนใช้เพียวอ่ะมันไม่สวยเราไม่ได้ราคาแมงวันทองมันเจาะระวังไข่เพี้ยแป้งนี่เนี่ยมามั่นใจอีเนี่ย
โอ้
มาดูใบเนี่ยมันสลายไปเองคิดว่ามั่นใจแล้วมาถูกทางเลยเนี่ยมันก็ดีนะฉีดไป2 วันเนี่ย
อืม
ใบเนี่ยมันจะตั้งยอดมันจะพุ่งภูมิใจอยู่ว่า
ครับ
เราไม่ได้ใช้สารเคมีมันช่วยให้รสชาติดีขึ้นแล้วมันไม่มีแมลงก็ทำให้ผิวสวยขึ้นแล้วเนื้อจะหวานกรอบ
เห็นผลเร็วดี อย่างนี้ต้องเพียว เกษตรอินทรีย์ต้องเพียว
คุณลุงสุทินสร้อยสน
ใช่ครับ
ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ครับ
เย้ ก็ไม่ห่อเยอะกันไปหมดอย่างนี้เลยครับคุณลุง
ครับเสียดายมัน
เนาะ
<laughs> เสียดายมันเห็นมันติดเยอะ
เหรอแล้วทำไมถึงสั่งซื้อเพียวอะครับทำไมถึงตัดสินใจ
ไอสารเคมีเรามันอันตรายใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอตัวเนี้ยมัน ฉีดแล้วมันไม่มีพิษมีภัย
อืม
เราก็ หันมาใช้นี่ มันก็คุมดี
อืม
ดูมันก็ไม่มีตัวอะไรมากวนเลย
อืม
ขนาดใช้ห่างๆแล้วนะ
อ๋อตัดสินใจนานไหมกว่าจะสั่งซื้อเนี่ย
โอ้ก็ สงสัยเป็นปีนะ
อืม
<laughs> แต่ลองมาใช้ดู มันก็ดีนะฉีดไป2 วันเนี่ย
อืม
ดูใบมันตั้งชูเนี่ยไหม ใบมันตั้งชูแล้ว
อ๋อ แสดงว่า
มันจะแผ่ขึ้น
2 วันเห็นผล
2-3 วัน
เห็นผลเลยเหรอครับ
นี่ฉีดได้3 วัน
อ๋ออันนี้เพิ่งฉีดนานเท่าไหร่
ได้3 วัน
3 วันมันก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เลยฝรั่งนี่มันกลัวอะไรกลัวแมงตัวไหน
กลัวแมงอยู่ แมงวันทอง
แมงวันทองมาทำอะไรบ้างครับ
สำคัญ คือมันเจาะ
เข้าไป
มันเจาะระวังไข่
อ๋อลูกนั้นเสียไปเลย
เสียเลย
อ๋อ
ลูกขนาดนี้ต้องห่อแล้ว
เริ่มแหละหัวนิ้วโป้งนะคุณผู้ชม
ต้องห่อแล้ว เพี้ยแป้งมันมาเกาะนะมันมาเกาะใต้ใบนะ
อ๋อ
แล้วมันจะย่อยสลายไปเลย
หลังจากฉีดตัวนี้
ใช่เนี่ยมันหายแล้วเนี่ย
รอค่อยๆหายไปหายไป
มันหายแล้ว
แสดงว่าแตะกอนเนี่ยพลิกตรงไหนก็เจอเพลี้ย
ขาวขาวเลย
ขาวไปเลย
ขาวเลย
พอตอนนี้เขียวคุณผู้ชม โอ้
นี่เนี่ยมามั่นใจอีเนี่ย
โอ้
มาดูใบเนี่ย
ครับ
มันมาจับแล้วมันสลายไปเอง
อืม
มันยุ่ย เป็นผงเป็นผงไปเลยคิดว่ามั่นใจแล้วมาถูกทางเลยเนี่ย
ครับ อืม
นี่เราก็ ภูมิใจอยู่ว่า
ครับ
เราไม่ได้ใช้สารเคมี
อืม
เขามาซื้อมาอะไรเขาก็
ได้กินของดี
ใช่ ใบเนี่ยมันจะตั้ง
ครับ
แล้วมันจะห่อขึ้น
อ๋ออันนี้ถือว่าดี
ยอดมันจะพุ่งที่เราจะเห็นชัดเห็นจริงเลยนะ
ครับ
ตอนฝรั่งยังไม่ติดลูก
เป็นยังไง
โอ้โหมันจะพุ่งสวยที่ส่งที่ตลาดนัดนี้20 บาทครับ
คุณรู้ว่ามันเกี่ยวไหมเพียวมันช่วยรสชาติดีอ่ะ
เกี่ยวครับเกี่ยว
มันช่วยยังไงครับ
มันช่วยให้ ให้รสชาติดีขึ้นแล้วมันไม่มีแมลงก็ทำให้ผิวสวยขึ้น
จริง
ใช่ไหมล่ะ
มันทำให้ลูกดกขึ้นไหม
ใช่ทำให้ดกขึ้น
ดกยังไงอ่ะ
โอ้มันดกเกินอีกอะรู้สึกเราที่เราปิดทิ้งนะ อย่างนั้นมันจะมากกว่าที่ห่ออีก
โอ้
ถ้าหากว่าเราปล่อยไว้มากนะ
อ๋อ
กิ่งมันจะหัก
อ๋อมัน
มันหนัก
เยอะเกิน
เราใช้อินทรีย์ มันปลอดสาร
ผิวสวยรสชาติอร่อยปลอดจากสารเคมี
ก็ ก่อนใช้เพียวอ่ะมันไม่สวยเราไม่ได้ราคาแต่ตอนที่ใช้เพียวแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันไม่ค่อยมีใช่ไหมทิ้งที่ทิ้งไม่ค่อยมี
ก็คือพอใช้เพียวแล้วใช้เด็ดลูกไหนก็ได้
ใช่
ถ้ามันโตเต็มที่จะเด็ดลูกไหนมันก็สวยเหมือนกันหมด
พอมันขาวแล้วถ้าลองเอามีดผ่าดูนะ
เลยแหละ
แล้วเนื้อจะหวานกรอบประหยัดปุ๋ยประหยัดยา คือยาถ้าเราใช้เคมี มันจะฉีดบ่อย
เรียกแมลงมาอีก
ใช่แต่เราใช้เพียวด้วย เราสามารถจะอยู่ได้เป็นเดือน2 เดือนก็ได้
ไม่ต้องฉีดบ่อยก็ได้
ว่าพอเรามองดูว่ามันมีแมลงหรือเปล่าใช่ไหม ก็เคยเก็บเป็นตัน
โอ้เป็นพันโลเหรอ
เป็นตัน
นะมันก็เลยทำให้รายได้เข้ามามากที่สุดเลยเงินน่ะที่เคยขายได้มากที่สุดเลยวันหนึ่งกี่บาท
ประมาณ 5-6 พันละ
โอ
5-6 พันถ้าเก็บมากก็ได้มากแล้วแต่เขาสั่งเนาะ
้
เขาสั่งมากเราก็เก็บมากสำหรับคน ที่ทำเกษตรอยู่นะลองหันมาใช้พึกเพียวดูเพราะผมใช้นี่ดีที่สุดเลยฉีดแล้วไม่มีอะไรมารบกวนขอให้ทุกคนเชื่อผมบ้างเนอะ
นะ
ฉีดมาประมาณ6 ปีแล้วไม่ได้ใช้เคมีเลย ใช้แต่เพียวอย่างเดียวให้เต็มเลยครับ
โอ้
อย่างนี้ต้องเพียวครับ
เพียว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 เกษตรกรทั่วไทยใช้เพียว ถูกถูกแล้วก็ดีดี